เทสเรากิน
อะไรนะช่างพงสั่งอะไรไว้
กวนปูนครับผม
อย่าให้มันแห้ง
ครับผม
อ๋อ
เพราะถ้ามันแห้งมันก็จะเสียทิ้งใช่ไหม
ช่างพงไปไหน
ต้องซิดน้ำใช่ไหม
หาหมอด่วน
ไปหาหมอด่วน
ใช่
ปวดเอว
ปวดฟัน
ไปถอนแก้ว
อ๋อปวดฟันนะ
สีภรรยาปวดฟัน
อ๋อเห็นมันจมอยู่หมู่บ้านมามันปวดแขว
เพราะว่าคนปวดฟันนี่จะหงุดหงิดมาก
เออมันทรมานไง
ที่ อยู่ใกล้ก็กินหูกินตา
เออเว้ากับเว้ายาก
เว้าน้ำกับบ่ได้นะคะนะก็เลยต้องพาไปผ่าไป
ถอนฟัน
ไม่งั้นก็คงจะต้องได้กลับบ้านนะคะเพราะว่า จะหงุดหงิดหนหวยทั้งวัน
มันปวดแขวเนาะปวดแขวหนหวยนะทรมาน นะครับเอามันไปหาหมอครับพี่น้อง
คิดว่าจะไปนานไหม
ผสมปูนไว้แล้ว
ไม่รู้ครับเพราะว่าน่าจะพังโคน
ไปหาที่พังโคน
ไม่เมื่อกี้บอกว่าไปบ้านม่วง
อ๋อบ้านม่วง
เออบ้านม่วงคุณไปบ้านม่วงต่อ
หนูเห็นคลินิกนึงน่ะเมื่อเช้าเนี่ยตอนขับรถผ่าน
อยู่ไหนอะ
อยู่ไม่รู้บ้านไหนบ้านไหนเจ้า ไม่รู้เหมือนกัน ทางไปบ้านประสานนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคลินิกอะไรนะ
แต่ว่าที่อำเภอก็น่าจะมีทุกอำเภอแหละ ที่เป็นคลินิกถอนฟัน
ก็ขอให้
นี่ฮะ
หายปวดฟันนะคะได้ถอนฟันเนาะอาการวันนี้เรามันจะไม่แห้งแล้วนี่
เออมันจะ
มันไม่แห้งหรอ แล้วไปนะคะ
อ๋อมัน
ยังเหลวอยู่นะ
มันยังเหลวอยู่นะ อ่ะยังเหลวอยู่ยังเหลวอยู่แต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้ว
พื้นมาบริจาคไอ้ไปเราไอ้
รอช่างพงพา แม่ตอมไปถอนฟันอยู่ครับมันปวดฟันครับพี่น้อง ปูนก็เลยผสมรอไว้อยู่ เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอเนาะ จมปวดแขวมาตั้งแต่หมู่บ้านนี่นะครับ
ชะงักไปก่อนนะคะตอนนี้เนาะคิดว่าน่าจะกลับมาก่อนเที่ยง
ปวดแขวอีกทรมานครับพี่น้อง
อันนี้นะไม่ให้หลานรอบอก
โจ้ โจ้นอนไหนมาเนี่ย เมื่อคืนนอนไหนเมื่อคืน
กัปตัน
นอนกับกัปตัน
ใช่ มาดีๆจากจิมมี่แพ้ ตัวแทนของกัปตัน
เออ
อาบน้ำแทนกัปตันให้
โอ้อาบน้ำกันเป็นกัปตันเหรอมาเนี่ย
ตัวแทนกัปตัน
มั่นใจแค่ไหน
ถึงตักชนะ
มั่นใจแค่ไหนว่า จะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากปรับพื้นที่ตรงนี้ก็นะลุงพลก็ปลูก ต้นไผ่ไว้ครับทุกคน นะ ถ้าเบิ้งจะเป็นกอบักใจขึ้นครับพี่น้องเป็นโฮมเป็นเงาละมองเลย
พลาหรือมีด นะครับ ตามหาพระหรือมีดอยู่นะครับ ไม่รู้อยู่ไหน โอ้ยหนอโอ้ยหนอ
อันนี้ก็เป็น ทำเลทองของลุงจิมเนาะ ในการนั่งนะฮะ พักผ่อนตามอัธยาศัยบริเวณนี้นะครับ กินกาแฟกินอะไรต่างๆก็จะอยู่ในทำเลทองตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เรากำลังปรับปรุงพื้นที่เนาะ สำหรับใช้สอยให้เพิ่มขึ้นลุงฟื้น ก็หาหมอกหาไม้มา
ขึ้นนะคะ
นำมาปรับนะครับ มาวางให้เรียบร้อยนะครับ จะได้แบบเพราะว่าถ้าไม่ปรับมันก็จะเป็น ลงไปเลยเนาะเป็นงานนานะครับ
ดีนะคะตรงนี้ดูดีกว้างขึ้นนะคะเดินไปก็สบายขึ้น
แต่ปรับแล้วก็โอเค เอาไว้เหยียบนะใช้สอยได้เดินไปเดินมาได้นะครับ รอจนกว่าต้นไผ่จะโต
แล้วบอก ได้แล้ว เอาถังขยับมาตรงนี้ป่ะพ่อ
ไว้นี่แหละ
นั่นนะพอถังนะ
ขยะนะ
ถังนะ พอถัง
หมดละ
เป็นยังไงบ้านไหมห้องไหมนอนดีบ่เมื่อคืน
บ่ดีดอก
เป็นยังไงฝนตก
ยุ่งหลาย
ยุ่งหลาย จะไม่ได้มุงมาบ่
เอามาแต่มันไม่บ่อนมัด
โอ
มัน้ต้องไปซื้อแบบ ครอบเลย
โอ้
เออต้องไปซื้อแบบครอบมา
เออ
ทีนี้กลับไปก็คงจะไปหาซื้อมุ้งครอบมาน่ะ
ก็ธรรมดา เออ
ครอบมุ้งครอบใหญ่ๆเหมือนเด็กอ่ะ
เออเมื่อคืนก็นอนยุงกัดยังไงเลย
เออ โอ้ย
นั่นแนว
ก็ยังโชคดีที่มา มันมีห้องน้ำอยู่หน้าห้องน้ำนอห้องนอน
โอ้
มันก็เลยอัน
นอนในห้องน้ำ
เออก็นอนในห้องน้ำมันแหละเพราะว่ามัน เดี๋ยวก็ ตื่นเดี๋ยวก็ตื่นโชคดีแน่แต่ว่าอยู่ใกล้
เออ ยุงมันหลาย
ยุงมันหลายนอนบ่หลับ
<laughs> เออ หน้าฝนก็จังซี่ละอีสานบ้านเฮา
แล้วอย่างหนึ่งก็ ฝนตก
เออยุงมันหลาย
ฝนตกอัน
เออ
เมื่อคืนนี่ก็นอนดี
ตัวเจ้าของบ้านเพิ่นก็อัธยาศัยดีอยู่เนาะ
ก็ดีอยู่
ถามข่าวถามข้าวอยู่
นะ แม่นแต่ว่าพี่นี่ก็คือสิอยู่น้ำเพิ่นก็ประมาณบ่หึงดอก
เออไปยังล่ะ
เอาลุงว่า ก็มาอยู่น้ำลุง
อ๋อคันปรับพื้นที่แล้วเพิ่นก็สิ
เออ
เฮ็ดเป็นชุมชนอยู่นี่
เออ
ให้มีที่พักอาศัย
แม่นเพราะว่าเว้าเมื่อเช้านี้ก็ว่าอันลุงเสียน ก็เลยว่าเสียนสิย้ายของกลับบ้านนะลุงก็ว่าเอา อีกจักหน่อยก็สิปรับปรุงตรงนี้ ก็ให้หมู่ตรงนั้นมาทางนี้
อ๋อ แต่ยูทูบเบอร์ที่สิมาพักอยู่นี่ก็ให้มาพักอยู่ที่ดินเพิ่น
เออก็คืออันของฉันก็ให้รื้อมาปลูกนี่อันหยังประมาณนั้นนะในความหมายเพิ่น
อ๋อไผสิปลูก โอ้ไผสิปลูกบ้านปลูกหยังก็มาปลูกที่นี่
ก็บ่ฮู้คือกัน
เพิ่นว่าจั่งซั้นบ่
ก็ความหมายของเพิ่นก็คือสิซั้นว่าซั้นบ่หรือจั่งใดฉันก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อ๋อ เจ้าได้หม้องมักแล้วบ่ที่ดินหม้องนี้
โอ้
เจ้ามักอยู่หม้องใด
อันข้อยนั่นบ่จักมักดอกค่ะ
ให้อยู่ได้ก็อยู่
เพราะว่าฉันหัวใจตายด้าน บ่ว่าแต่ผู้ชายบ่ว่าเรื่องขี้ดิน
บอกใครบอกเรื่องที่ดิน
อันนั้นแหละก็คือกันนั่นล่ะ
จะ
มันหัวใจตายด้าน
<laughs>
มันบ่มีความอยากอะนะ
เออ เออเอาเออไฟบ่เป็นคอยกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะนะคะ
เออเอา ก็สรุปก็คือเดี๋ยวปรับปรุงพื้นที่เสร็จเดี๋ยวลุงก็จะให้ยูทูบเบอร์นะครับมาปลูกบ้านอยู่ที่นี่
เอาบอก
แม่นบ่
จักแล้วบอกกับบ่ฮู้คือกันเด้
เออ เอาเจ้าคือว่าอยู่ซั่นน่ะ
บ่แล้วข่อยว่าอยู่ซื่ออั่นข่อยว่า
เออ ให้มาอยู่นำ
นี่เออให้มาอยู่นำนั่นน่ะ
เออให้มาอยู่นำให้มาอยู่นี่นะนำกันอยู่นี่นะครับ
ก็ เราก็ว่านั่นน่ะ จังอันยกบ่พ่อ
ถ้าเบื้องต่อไปครับ ความเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีโบใจเย็นๆเนี่ยโอ้ย
อันนี้เขายกน้ำมาได้เด้อเพราะว่า ข่อยเคยยกของแมงกะบี้แล้วเอวข่อยไปเลยมัน
โย
คัน10-20 โลขึ้นไปเขายกมาได้เด้อ เพราะว่า
สวัสดีค่ะอยู่กับคุณ
ยกซอยแมงกะบี้บนย้ายบ้านโอ้ยเข้าโรงพยาบาลนอนพักอยู่เก็บเดือน นะครับ
โยมาซอยโพนะ
เอาโจมาโจปุ๊กแข็งแรงละมาซอยลุงฝืนพะนะ เออนี่
นั่นลุงจะนอนล่ะ
ยกซอยแมงกะบี้งวดก้อนนี่ เข้าโรงพยาบาลข่อยก็ได้ คัน10-20 โลขึ้นไปเดี๋ยวมันบ่ค่อยมั่นใจปานใด เอาเพิ่นกำลังสิเอา มานั่งมากลางครับพี่น้อง นะฮะ ถามข่าวคุณยายฮันนี่เนาะบรรยากาศ เวลานี้นะคลิปเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่มีอะไรบ้างเขาทำอะไรยังไงนะครับ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ชมกัน เพราะว่าที่ผมถ่ายเนี่ยก็จะให้ทุกคน ให้ FC ได้เห็นบรรยากาศเนาะว่า ตอนนี้มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างที่นี่นะครับ YouTube ก็ทำอะไรกันอยู่แต่ละคนนะครับ นะบางคนก็นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยบางคนก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ แล้วแต่ กิจกรรมแล้วแต่ ความเหมาะสมนะครับของแต่ละคนนะอยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงตรงไหน อย่างมานั่งตรงเนี้ยหนุ่มฟื้นแกก็บอกว่าตรงเนี้ยเหมาะนะครับแกก็ย้ายมานะ มันจะมีต้นไม้ด้วยมีอะไรด้วยนะครับผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ เป็น บรรยากาศต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องเป็นคลิปบรรยากาศ ต่างๆนะของเรายูทูบเบอร์ทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่นะครับอย่างเมื่อกี้ก็นะถ้าปรับปรุงพื้นที่เสร็จเรียบร้อย เราอาจจะเห็นนะครับชุมชน ที่นี่นะเกิดขึ้นจริงๆนะครับอาจจะมีการย้ายมาของเหล่ายูทูบเบอร์จริงๆซึ่งปัจจุบันยังไม่มีใครจองที่ที่ไหนนะฮะยังไม่มีใคร มาอยู่เป็นกิจลักษณะนะฮะคือเพียงแค่ มาร่วมพักอาศัยทำกิจกรรมร่วมกันแค่นั้นเองนะฮะ ก็พักก็อย่างที่เห็นนะฮะบางคนมีเต็นท์ ก็เอามากางบางคนสะดวกนอนในรถก็นอนนะครับบางคน สะดวกนะบริเวณตรงไหนก็กางเต็นท์นอนตรงนั้นนะครับ เพื่อนะมาทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่นะครับ แต่นะการพักอาศัยเป็นกิจจลักษณะการทำบ้านนะการทำที่พัก หรือว่าอะไรต่างๆ เราดูต่อไปว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน จะเกิดขึ้นยังไงนะครับ นะจะเกิดขึ้นแบบไหน รอติดตามชมผ่านช่องมานาสตอรี่ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝาก FC ดูคลิปให้ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับช่องฝากดูโฆษณาให้กับแอดมานาด้วยนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะฝากสินค้าทีพีสกรีนมาดีพิษดีอาร์สั่งซื้อในนามแอดมานา นะขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ